สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Mali Buu จะพามากินขนมเจาะหูทอดสดๆร้อนๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งขนมโบราณที่ I love มากๆค่ะทุกคนรสชาติอร่อยหวานฉ่ำสุดๆ กับร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนขนมเจาะหูอยู่ในซอยรามคำแหง ห้าสิบสามบางคนก็จะเรียกว่าขนมเจาะหู
บาง
ส่วนแถว สาม จังหวัดนั้นจะมีชื่อเรียกหลากหลายแบบเลยค่ะ คนนู้นก็จะเรียกขนมเดอแกคนนี้ก็จะเรียกว่าขนมลิงออโตแวร์ส่วนใครที่มีชื่อเรียกต่างออกไปสามารถเมนเข้ามาได้นะคะส่วนตัวชอบกินมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ส่วน คะ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเจอเป็นร้านขนมที่ทำสดๆร้อนๆแบบนี้จะได้กินตอนทอดร้อนๆกรอบๆนะคะ รสชาติก็จะยิ่งอร่อย แม่ค้าก็จะปั้นลูกต่อลูกนะคะ ทอดร้อนๆด้วยอุณหภูมิไฟที่ปานกลางเพื่อที่จะให้ตัวขนมเนี่ยกรอบนอกนุ่มในค่ะทุกคนส่วนราคาก็จะขายเริ่มต้นอยู่ที่ชุดละ
เพื่อ ส่วน
ยี่สิบ บาทเองค่ะ นี่ฉันซื้อมา สามสิบ บาทค่ะทุกคนได้ถุงเบ้อเร่อเลยอะแกจะบอกว่าพอกัดเข้าไปอะตัวขนมจะมีความกรอบนอกนุ่มในรสชาติก็จะหวานกำลังดีที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วยค่ะทุกคน
รส
แกเชื่อป่าว่าถุงเนี่ยฉันกินหมดได้นะคนเดียวเนี่ยส่วนช่วงเวลาที่เปิดนะคะก็จะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ
ส่วน
แล้วก็หยุดทุกๆวันศุกร์ค่ะสำหรับใครที่อยากมาลองกินนะคะแวะมาได้ค่ะทุกคนที่ราม ห้าสามสำหรับวันนี้ก็บุยบุย